มาตรการใหม่ทำวุ่น นักธุรกิจไทยโอด กลับประเทศไม่ได้ อเมริกาไม่ออกใบรับรองแพทย์ให้ ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนให้ช่วยเหลือจากนายสุวพล อายุ ห้าสิบห้า ปี เจ้าของวิลล่าในจังหวัดกระบี่ ซึ่งได้เดินทางไปเปิดโรดโชว์และพบปะกลุ่มนักธุรกิจด้านการท่องเที่ยวที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ระบุว่าขณะนี้ตนไม่สามารถหาใบรับรองแพทย์ เพื่อที่จะเดินทางกลับประเทศไทยได้ หลังจากที่รัฐบาลไทยได้มีมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า โดยให้ทุกคนที่เดินทางจากต่างประเทศ เข้ามาไทย หากเป็นคนไทยต้องขอใบรับรองแพทย์ว่าไม่ป่วย นายสุวพลระบุว่าตนได้เดินทางมาที่อเมริกาตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีกำหนดกลับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่าไปที่โรงพยาบาลและคลินิกหลายแห่ง แต่ไม่มีแพทย์ออกใบรับรองให้ได้ และเมื่อไปที่สถานทูตไทยในลอสแองเจลิส ก็ไม่สามารถให้รายละเอียดได้ว่าให้ไปที่ไหน ทำให้ตนและคนไทยที่จะเดินทางกลับประเทศกังวลเป็นอย่างมาก นายสุวพลระบุอีกว่าตนมีกำหนดเดินทางกลับไทยวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ ตามโปรแกรมที่ได้จองตั๋วล่วงหน้าไว้ สาม เดือน ซึ่งขณะนั้นไม่มีเหตุการณ์รุนแรงว่าไวรัสจะระบาดถึงอเมริกา จึงได้เดินทางมาอยากจะขอให้ทางการไทยให้รายละเอียดว่าจะต้องทำแบบไหนอย่างไร ถึงจะได้เดินทางกลับไทยได้ และขณะนี้ก็มีคนไทยจำนวนมากกำลังประสบปัญหานี้เช่นกัน